ส่วนทางด้าน พญาผึ้งครับบางกว่าครับ
สูงยาวเหลือเกินครับแต่ลำตัวนี่บางบางครับต้องมาดูครับบทสรุปจะเป็นยังไง
ออกมาเลยครับศอกขวาแม่เดินหน้าก่อนเลยครับพญาผึ้งกดนายเสียบซ้าย นะครับยัดด้วยเข่าขวาอีกทีแล้วฟันด้วยศอกครับเพชรหนองผือโอ้นวลเนียเลยครับท่านผู้ชม ครับจิ้มลำตัวเกี่ยวได้แม่ไม่ทันครับแล้ววางด้วยแข้งซ้ายครับ
แล้วเปิด มาแล้วครับประเภทรถถังประจันบานครับเพชรหนองผือ ก็พยายามผลบนจับตีไปโดนทางด้านพญาผึ้งเสียบซ้ายเสียบขวา
ใน ขยับวางแข้งเข้ามาเกี่ยวฟันด้วยศอกวางแข้งคืนครับเพชรหนองผือ และนี่ครับสับเข้าไปอีกที
ครับมีเสียบขวามาทีหนึ่งสับสอง
ทิ้งด้วยศอกขวาเอ้ามาขาเลยครับขาเริ่มปัดเป็นเลข8แล้วครับตามไอ้แทงด้วยเข่าขวา
โอ้โดนเข้าไปในขาขวิดเลยครับสูงๆนี่ไปไปมาๆนี่จะเตี้ยกว่าทางด้านเพชรหนองผือแล้วครับ
มาอีกครั้งครับเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาอีกทีเอาเลยครับเริ่มตีได้เหมือนกันครับพยายามพึ่งเสียบเอ้าตัวเริ่มอ่อนแล้วครับทางด้านเพชรหนองผือแล้วล่วงลงไป เอาละครับได้มาหนึ่งนับครับพญาผึ้งแล้วเททิ้งลงไป
ต้องการปิดเกมเร็วครับ ไม่อยากยืดเยื้อพยายามกระซวกเข่าขวามา
ครับกับทีแทงด้วยเข่าปักด้วยศอกก็ธนาพญาผึ้งโดนมา เอาคืนครับได้มาหนึ่งนับเหมือนกันครับ ลุกไม่ลุกเลยครับธนาพญาผึ้ง
เพชรหนองผือโดนนับ8แต่ดูพญาผึ้งนี่นับ8หรือนับ10ครับ
โอ้ เหลือเชื่อครับพลิกล็อกถล่มเลยครับ ใจร้อนไปหน่อยครับ แต่ดูภาพช้าครับนี่ครับเสียบเข้ามา ยัดเข้าไปแล้วฟันอีกทีครับโอ้โหโคงเคงอยู่นะครับในนาทีนี้แล้วล่วงเลยครับ โอ้นี่ครับเดินหน้าครับแทงก่อนครับแล้วเสียบแล้วฟันครับ โอ้โหเอาศอกฟาดเข้าไปครับ นี่ครับเป็นจังหวะที่เสียนับนะครับของธนาเพชรหนองผือ โอ้โหยำก่อนเลยครับ แต่มันเหลือเชื่อครับวินาทีสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหวิ่งเข้ามาครับ พยายามจะเกาะเจอศอกครับ โอ้โห หน้าหายไปแถบหนึ่งเลยครับ
โอ้คุณผู้ชมมวยคู่นี้นี่พลิกล็อกกันน่าดูนะครับถล่มทลายกันไปเลยเอาคุณผู้ชมในช่องนาว 26 นะอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องนะเดี๋ยวเราต่อมวยคู่ที่ 7 กันนะครับ Alright, ladies and gentlemen, let's show the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. No prize. Max Muay Thai Mobile App.
Knockout Blue Corner เพชรหนองผือครูออดเมืองโพนทอง